คุณจะเป็นโค้ชไม่ได้ถ้าคุณไม่รู้สิ่งนี้ มันคือขั้นตอนการฝึกสอนเด็กครับ หรือที่ AFC เรียกว่ากระบวนการ coaching process อย่างแรกเลย คุณต้องวางแผนซ้อมก่อน เช่นจะซ้อมพรุ่งนี้เช้าวันนี้ คืนนี้เราต้องวางแล้วว่าเราจะซ้อมอะไรซ้อมแบบไหน เมื่อได้แล้วต้องอธิบายการซ้อมครับ อธิบายการซ้อมให้ทุกคนเข้าใจ นักเตะเข้าใจว่าวันนี้เราซ้อมอะไรเพื่ออะไรแบบไหน ไม่ต้องยาวมากสั้นๆ ให้ได้ใจความ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม ให้ทุกคนเปลี่ยนใส่เอี้ยมใส่อะไรให้เรียบร้อย ก่อนเริ่มซ้อม ถ้ามันยากเกินไป เราก็สาธิตให้ดูก่อนได้ สาธิตให้เขาดูแล้วเขาเข้าใจแล้วปล่อยให้เขาเริ่มซ้อมได้เลยครับ เมื่อกระบวนการซ้อมเกิดขึ้นแล้ว ให้เราสังเกตหาข้อผิดพลาด ว่าการซ้อมครั้งนั้น มีอะไรตรงไหนที่ผิดพลาด เช่น เด็กส่งบอลไม่ตรงซ้ำๆหรือว่าแผนการซ้อมที่เราให้ไปเด็กทำไม่ถูก เราต้องสังเกตหานะครับ เมื่อสังเกตหาเจอแล้วให้สั่งหยุดครับแล้วก็โค้ชลงไปแก้ไขให้เขาดูว่า ผิดตรงไหนบอกเขาแล้วสาธิตให้เขาดู เช่น กองหลังเข้าบอลโดนหลอก ไม่บีบออกข้างไม่ย่อเข่าไม่กองหลังผิดพลาดเอาอย่างนี้แล้วกัน ก็มาดูว่าผิดตรงไหนสังเกตเจอแล้วเนาะเราก็สั่งเขาหยุดแล้วก็มานี่มาดูก่อนเนี่ยเมื่อกี้ที่ไม่สามารถแหย่บอลได้เขาแตะบอลหนีได้เพราะว่าคุณไม่มีเท้านำเท้าตามนะ อะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วสาธิตให้เขาดู อะไรเรียบร้อยแล้ว ให้เขาทำใหม่ ถ้าทำได้แล้ว ก็ปล่อยให้เล่นต่อไป แต่ถ้าทำไม่ได้ให้ทำใหม่ทำซ้ำทำใหม่ทำซ้ำจนกว่าจะไม่ผิดพลาด เมื่อไม่ผิดพลาดแล้วจบกระบวนการซ้อมของวันนั้น และก็จบด้วยการสรุปผลการซ้อมในวันนั้น ส่วนตัวบุคคลใครผิดพลาดมากน้อยตรงไหนไม่เข้าใจ แล้วก็ชี้แจงให้ได้ในตอนนี้เลยนะครับ จบกระบวนการ coaching process.